โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight แล้วก็มาเล่น Survival ไม่ใช่ <laughs> Survival อีกแล้ว เล่นฆาตกรนะผม คือ patch ใหม่มันจะแบบว่า จับ Survival ง่ายมากรู้สึกว่ามันน่าจะจับง่ายผมคิดว่ามันจับง่ายมาก คือผมเล่น Survival หลายตาแล้วก็แบบตายตายบ่อยมากก็เลยแบบหัวร้อนนิดนึงก็เลยอยากเล่นเป็น Killer นะฮะ Survival ผมเล่นไปหลายตาละ แรงก็อยู่ประมาณ5 4ประมาณนี้ไม่ขึ้นไม่ลงก็คือเล่นไปก็ตายอยู่ดี ก็คือช่วยเพื่อน ดีไม่ดีก็คือไม่รอด นะฮะ <coughs> แบบคลิกคลิกกดพร้อมแล้วก็ เจอเลย อย่าหลุดนะ โอเค มาดูกันนะฮะ เอาผมจะหาเจอไหม คลิปนี้ด้นสดเลย แล้วมันจะหาง่ายไหม แล้วมันจะจับง่ายไหม เอ้า คือผมไม่ได้เอาสมุดมา มันก็จะ วิ่งได้แป๊บเดียว เสียดายโอเค คือสมุดหมดไง สมุดก็คือ add-on นะฮะ เดินหาก่อน อย่าเพิ่งเสร็จนะ โอ้โหนี่ไง เสร็จไวเกิน โอ้อยู่เครื่องนู้นโคตรไกล โอเคเครื่องแรก มันแอบปั่นกันตอนไหนวะเนี่ย อ๋อเจอละ เอ้า ไม่ทันเฉยเอ้า <laughs> งงเลยจ้า เอาวนแล้วจุกเด็กแล้ว คนนี้จุกเก่งนะ จะวน โอเค โอ้โหอยู่ไกลจัด ช่างมันเถอะ เห็นไหม เฟิง ทางตันปะ ถีบไม้ไปดิครับ อย่าให้ Survival ได้ปั่น แต่เขาปั่นไปแล้วหนึ่งเครื่อง โอเค มันก็จะช้านิดนึง โอ้โห 2 ต้องล้มแล้วล่ะ โอ้เพิ่งได้คนเดียวเอง คือเกมเร็วนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ว่าใครจะได้เปรียบนะฮะ เหลือ2เครื่องแล้วอ่ะ ไล่คนเดิมไหม มันอยู่ไกลเกิน ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ตีนี้ปั่นเร็ว เขามาเป็นตีปะเนี่ย คือผมเจอแต่ละตีแบบ โอ้โห ปั่นโคตรช้า ทีนี้น่าจะปั่นเร็ว เดี๋ยวถ้าเกมนี้เร็วเดี๋ยว แถมอีกเกมแล้วกัน <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าเล่นลินจะ work ไหม นะครับ เราต้องซ้ำคนเดิมอ่ะ จุกน้องวัวเหรอ มา แทงหลังปะล่ะ ธานาต้องได้ใช้ ไม่มีฮะ 2เครื่องละ แต่เราก็ยังไม่คุมโซนอยู่ดีวะ ถ้าจะใช้ skill เปิดตีก็มันไม่ work เท่าไหร่นะ มีคนปั่นโอเค เฟิง เราต้องไล่2ตัวนะฮะ เฟิงกับน้องดำ 2ตัวเนี้ย phase 2กันหมดละ โอ้เล่นคอม map เลยฮะ โอ้เชิด เราต้องซ้ำ2ตัวนี้ก่อนนะฮะ เจอโทเทมว่ะ ติดเครื่องไปก่อนหนึ่งที หนึ่งที มีคนแถวนี้ มีความรู้สึกมีความรู้สึก โอเคเจอละเอมิลี่ เอ้า เฮ้ยไม่ได้เข้าตู้อ่ะ <laughs> หลอนเลยวะ แต่มันปั่นไวมากไอ้ลุง มันเสียเวลาตอนแรกอะ โอเคเข้าไปฮิวสองคน ไวขนาดนี้ มาซ้ำคนเดิม โอเคมีคนเรียกไปกินข้าว ต้องซ้ำคนเดิม พับไม้ไปหนึ่งที ตอนนี้เขาต้องเทรดกันละ ถ้าเทรดแบบนี้ก็จัดสิฮะ ปั๊บหนึ่งที ไล่คนเดิม ต้องซ้ำคนเดิมจริงๆมันไม่ไหว มันปั่น <laughs> แต่จริงๆมันก็ไม่ปั่นปั่นไม่ค่อยไหวอ่ะแต่มัน เห็นไหมจะเสร็จแล้วเนี่ย เอามันดิ ไม่ไหวจะเคลียร์ ทำไมตอนผมเล่น Survival มัน ปั่นไม่ไวขนาดนี้วะ เสร็จ <laughs> ไวๆตัว ต้องเอาโนวันมา วันนี้เฟสสุดท้ายแล้วปะ โอเค ได้คนเดียวปะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแถมมีเกมนะฮะ ทำเป็นย่อ ทำเป็นย่อ ผมต้องเปลี่ยนแล้ววะ เอาโนวันมาแม่งเลย perk นี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งนะฮะ เกมนี้ warm โอเคครับผมมาเกมที่2 perk ที่ผมเอาไปผมจะเอาบาร์บีคิวไปแล้วกันนะฮะ นี่สมุดที่ผมพูดนะฮะว่ามัน จะทำให้เราวิ่งได้นานขึ้นนะฮะ สมุดตัวนี้เลยนะฮะ แนะนำนะผมวิ่งได้นานจริงจัง <laughs> อะไรประมาณนี้ โอเค ใครที่เล่นตัวนี้ก็เอาไปด้วยนะผม perk ที่ผมเปลี่ยนไปก็ประมาณนี้ ตอนแรกผมจะเอาโนวันไปแต่ไม่ดีกว่า เอาบาร์บีคิวไปดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเขา survivor เขาตอนจบเกมเดี๋ยวเขาหัวร้อน มาดูตานี้ว่าจะจับได้สักกี่คนกันนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ เก็บไป1ตัวนะฮะ ก็ <laughs> รู้สึกว่า อ่อนมากเลย โอเค เดี๋ยวมาดูตานี้ว่าเราจะจับได้กี่ตัวนะ โอเค โอเคครับผม โอเค มานะฮะ เกมที่2 มาด่านโรงเหล้านะผม โรงเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว โอเค ด่านใหม่นะ โอเค เดี๋ยวตามล่าหาคนเลย ด่านนี้ผมว่าน่าจะ คือตรงนี้ไม้มันสั้นฮะ ตรงนั้นมีอีกาบินขึ้นเมื่อกี้ผมเห็น นี่ไง เจอละ วิ่งเปิดแผลไปเลย1แผลนะฮะ โอเค มีคน จังหวะนี้โดดเข้าไป เฮ้ย ในตู้ โอเค หลบรีเจียนเหรอจ๊ะ โอเค อยู่ตรงนู้น2คนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไป เอ้า <laughs> จะปีนมาทำไม โอเค ถีบเครื่องไปหนึ่งแผล หนึ่งแผลแล้ว <laughs> หนึ่งครั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไล่เลย ใช้ skill ไปนะครับผม โอเค เจอ1 EP แล้วก็ไล่อีก2คนนะ อยู่ใกล้กันตอนนี้ คนนี้ก็ปั่นอยู่นะครับผม จะเนียน จะเนียน ทำเป็นเนียน โอเค มีสปินนะคนนี้ พับไม้มา 1แผลนะผม โอเค มีคนไป1ช่วย โอเค เห็นไหม คือมันวิ่งได้นานมาก ใส่สมุดมาเนี่ย กระโดดมา ไม่ทันผมว่า ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนนี่ไง มีคนฮิวนะฮะโอเค คนนี้มีขาแมงมุมนะ เราจะไม่ได้สแต็กของ ตะเกียงนะครับผมโอเค แต่ก็ น่าจะมีคนปั่น น่าจะเสร็จหนึ่งเครื่องเนาะ เราไม่ได้ไล่อีกหนึ่งคนนะโอเค นี่คนนี้อยู่เครื่องนี้ เมื่อกี้บาร์บีคิวบอกมา โอเคคนที่เจ็บนี่หว่า อ้าวคนเดิม ตายยากปะ โอเค แทงหลังไหมเนี่ย โอเคแทงหลังนะเปลี่ยน อัตราเปลี่ยนอัตราโอเคไล่ต่อเลย เดี๋ยว ผมว่ามีคน เอาคนมันปั่นก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งเซต ใจเย็นเล่นกันนานๆ ไปไหนแล้ว พับไม้ โอเคมีคนเรียกกินข้าวอีกละ โอเคช่วยกันไว ไวจัดโอเค มา จะเล่นบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้าน โอเค เอา แทงหลังปะเนี่ยไม่มีโอเค สวยงาม ตามท้องเรื่อง ยัง5เครื่องอยู่เลยแต่เรา เก็บไป2ละคนนี้เฟส2แล้วนะโอเค ตรงนี้ควรถีบไม้ไปเลยนะเพราะมันแมสยาวผมว่า มันน่าจะไล่นาน เอาอีว้าว โอเคไม่เป็นไร เขามาเล่นแถวนี้เพื่อนก็ไม่ได้ช่วยสักทีนะ ปล่อยไปก่อน มีคนปั่น ช่วยกันไป เอาไป1แผล ตรงนี้ก็น่าจะดักทางได้อยู่ตรงนี้ก็ควรถีบไปเลยไม้ นะฮะ ไม่ควรจะเก็บกลักไว้นะครับผม โอเค ตรงนี้มีใต้ดินไม่ใช่หรอ ใช่ปะ ไม่มีใต้ดินอยู่บ้านเล็ก ใช่บ้านเล็กปะวะ เฮ้ยด่านนี้มันมีบ้านเล็กปะวะ บ้านเล็กบ้านสี่เหลี่ยม แต่สี่เหลี่ยมเยอะมาก ด่านนี้ ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านเล็กเนาะ ตรงนี้ใกล้กันมากเนี่ย มีคนย่องนะฮะ โอเค เจอละ สปิน ตบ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  โอ้โหดูหัวใจ โอเคไปหนึ่งแผล เอาไปฮิวเล่น เอาไปฮิวเล่นเอาไปฮิวเล่น คนนี้ก็เอาไป หนึ่งแผลเอาไปฮิวเล่นนะจ๊ะอุ้ยเสียงแหบ <coughs> เสียงแหบเกิน คนนี้ต้องเอาไปหนึ่งแผลโอเคครบ <coughs> ไล่ตามสบาย เดี๋ยวผมไปถีบเครื่องตรงนี้ก่อน น่าจะเสร็จ จะเสร็จเหรอ ไม่ให้เสร็จ เหมือนเขาจะปั่นไว้แล้วก็ ค่อยติดเครื่องทีเดียวนะ ดูท่าที เกมนี้น่าจะยาว เดี๋ยวคืนนี้ผม ไปหาอาหารด้วยนะครับผม อันนี้คืออาหารในชีวิตจริงนะ ไม่ใช่อาหารในไปหา อุ๊ย Holy shit วิ่งวิ่งวิ่งไป โอ้ยติด โอ้ย โอ้ย เข้าตู้ เอ้า เอ้า เปิดผิดตู้เฉย ถ้าผมเอานั่นมาเนี่ย น่าจะดีอยู่นะ ด่านนี้หาโทเทมยากอยู่นะครับ ด่านนี้หาโทเทมยากมาก โอเค คนนี้มีแทงหลัง แต่ใช้ไปแล้ว ตายยัง เฟส2นะฮะ ยัง5เครื่องอยู่เลยดูดิ รู้สึกด่านนี้มันเข้ากับ ฆาตกรทุกฆาตกร คือ Survival จะปั่นช้ามาก ไม่ช้าหรอก คือ ยังไงอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันทำมาไม่ค่อย balance กันนะฮะ คือ patch ที่แล้วเอาใจ Survival patch นี้เอาใจฆาตกรนะฮะ คือผมเล่นด่านนี้ ปั่นไม่เสร็จสักที คือก็ปั่นอยู่อะปั่น เหลือประมาณ 2-3 เครื่อง สุดท้ายก็ตายหมด ฆาตกรจับตายหมดเลย คือเหมือนมัน จับง่ายมาก จะเนียนจะเนียน ไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะ โอเค ไป อ้าวคนนี้ยังไม่ตาย โอเค มีคนโทรมาไหนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเล่นเกมจบก่อน โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บละนะฮะ ผมรอไม่ไหวแล้ว มีคนโทรมาแล้วเพื่อนก็จะมาหาด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่กินข้าวเลย โอเค อัดคลิปแบบรันทดจริงๆนะฮะ คนนี้น่าจะตายแล้วหรือเปล่า คือ นี่เยอะมาก อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวคอเด็ตเยอะมาก โอเค ไล่มาหนึ่งสเต็ป เข้าบ้านฟ้าจะกระโดดหน้าต่างปะล่ะ คนนี้มีกุญแจ ทันเฉย แทงหลังปะจ๊ะ เครื่องนั้นจะเสร็จนะฮะ หรือเราจะ5เครื่อง โอเค คนนี้ตายแล้วหรือเปล่า อย่าเพิ่งเสร็จ ไฟฉายออกมาทำไมเนี่ย ฉายสิเพื่อน ฉาย เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่ติดเลยละ ต้องรีบเก็บอะ <laughs> เสียงอีกา เหมือนคนแคะโทเทมหรืออะไรสักอย่าง โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวถีบไปก่อน ผมว่ามันเข้าตู้ ไม่ใช่ โอเค รู้สึกเกมนี้จะยืดยาวแป๊บหนึ่งหาคนแป๊บ เฮ้ย เครื่องนี้จะเสร็จ โอเค เหลือ3เครื่องนะฮะ โอเค มา ขอไล่ตี โอ้ สตันตรูไปหนึ่งสเต็ป โอเค เมคตาย เดี๋ยวผมไล่เมคยาวๆเลย เจอเป้าหมายละ มานี่สิจ๊ะ 3เครื่องสินะ เราต้องลดประชากรหน่อยแล้ว โอ้โหวิ่งไปไกล แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเมคเลย เหมือนมองรอยเท้ายากอยู่นะด่านเนี้ย โอเค <laughs> เข้าตู้จริงๆด้วย มองรอยเท้ายากมาก โอเคถ้าคนนี้ตายก็น่าจะเหลือ3คนเฮ้ยแต่มันมีกุญแจ1คนนะฮะอย่าลืมอย่าลืม กุญแจพลิกเกม คนนี้ ฮิวเฮ้ยไม่ใช่ฮิวย่อง ลงหลุมหมอ เดี๋ยวไปเครื่องก่อน ปล่อยมาก่อน คนที่นั่งผมนึกว่า คน <laughs> ที่จริงไม่ใช่นะฮะ โอ้เชียด เหลือ2เครื่องละ2เครื่อง3คน ถ้าผมฆ่าอีกคนก็น่าจะ โอเคคนนี้ แต่คนนี้ไม่มีกุญแจ อีกคนมันไปย่องแล้วมันไม่ปั่นช่วยเพื่อน น่าจะปั่นอยู่เนี่ย คือเขามีไฟฉายแต่เขาไม่ฉายคืออะไรวะ งงปะ เห็นไหมไม่ฉาย โคตรงง งั้นไม่เป็นไร ไม่ฉายก็ไม่ฉาย คนนี้น่าจะเสียชีวิต <laughs> โอเคหรือเปล่า ผมน่าจะจำไม่ผิด เสียเวลา เสียเวลามันนานแล้วโอเค เสียชีวิตใช่ปะ หรือเปล่า โอ้โห ไปหาหลุมมาเนี่ย มีกุญแจไง2เครื่อง2คนหลุม drop แล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะได้สองตัวนะคือเกมนี้มันนานมาก แล้วมัน เหมือนผมจะ แบบต้องไปทำอะไรหลายๆอย่าง คลิปนี้ก็น่าจะแบบ ลงสดๆร้อนๆถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะที่นี้ด้วยนะฮะ คือผมทำคลิปแบบรีบๆช่วงนี้เป็นช่วงรีบๆโคโรนาด้วยเนาะ เกี่ยวอะไรกับโคโรนาวะ ก็น่าจะเกี่ยวนะเกี่ยวหมดฮะ มีคนฮิว มันปั่นหลายเครื่องมากดูดิ สรุปอยู่เครื่องไหนกันเนี่ยโหเนี่ยเจอแล้ว มีชี้หน้าโอเค ไม่ ฆาตกรก็ต้องล่าสิครับ อะไร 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 ชี้มาทำไม ไม่ ถ้าเธอเล่นแบบนี้เราก็จะจัดให้โอเคตาย โอเค เพราะว่าหลุมน่าจะ drop ละ คนนั้นก็น่าจะหา หลุม เพราะว่าเขามีกุญแจไง ใช่ปะ ถึงผมปิดหลุม มันก็ลงได้อยู่ดี <laughs> สรุปคือเก็บ3โอเค โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ช่วงนี้ผมไม่มีคลิปลง แล้วก็ไม่ได้ live stream ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาคลิปลงมาเรื่อยๆแล้วก็ทำคลิปดีๆด้วยนะผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกได้นะผม เกมแนวไหนก็ คอมเมนต์บอกได้นะผมว่า ต้องการให้เพิ่มอะไรเอฟเฟกต์อะไรก็บอกได้นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าโอเคไปละ บ๊ายบาย